ครับพี่น้อง เทรลเลอร์ยางระเบิดครับผม นะตอนนี้จะไปกู้รถ เจาะน้ำ นะ ยางระเบิดที่บ้าน หนองเข้หนองตูม นะช่างกำลังมานะครับผม นะ ช่างกำลังมา นี่ครับ ยางระเบิด
ยางอยู่ไหนน่ะ ตรงนั้นไหม เขาไม่อยู่บ้าน
ผมไม่กลัว อยู่ที่บ้านน้องเคน้องตุ่ม ครับผมช่างกำลังขึ้นไปแรงนะครับนะนี่ ปั๊มลมนอกขึ้นที่นะครับได้ยางมาสองเส้นนะ แมคโครก็อยู่นู่น นะ ยังไม่ถึงหน้างานเลยนะครับผม โอ้ช่างตัวนี้ทันสมัยเนาะ อ่า เครื่องแล้วพี่น้อง ดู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 ครับนอกสถานที่ช่างนอกสถานที่ นี่เป็นไงพี่น้อง ครับตอนนี้ก็ช่างก็ลงมือแล้วนะ อ่า โอ้ทันสมัยเลยครับผมนะ เปลี่ยนนอกสถานที่นะครับผมนะ ยางระเบิดคู่เลยพี่น้องเอ้ย